ขันทีเคียงบัลลังก์ ขันทีเคียงบัลลังก์ บทที่ 10/1 ผู้ร้ายวางเพลิง ชิงฮวา นั่งรถม้าร่วมออกเดินทางกับเจี้ยนหยาง การเดินทางไปหาอดีตอาจารย์หมอ ใช้เวลาเดินทางผ่านมาแล้วรวม5 วัน การเดินทางในครั้งนี้ช่างยาวไกลนัก แน่ว่าเจี้ยนหยางร้อนใจอยู่ไม่น้อย ไม่รู้ว่าหมอมากฝีมือผู้นั้นยังอยู่เฝ้าสุสานทางใต้อยู่หรือไม่ คาดว่าอีกไม่กี่วันคงทราบได้อย่างแน่ชัด รถม้าหยุดวิ่งเมื่อมาถึงตีนเขา ยามนี้ฝนดันกระหน่ำตกลงห่าใหญ่ อีกไม่กี่สิบลี้ก็จวนจะถึงที่หมายแล้วขอรับ เสียงคนขับรถม้าเอ่ยเสียงดังขึ้น แม่นางเจี้ยนหยาง นางถอนใจ ชิงฮวาเห็นเช่นนั้น เขาจึงกล่าว โชคดีที่เรามาทันเวลา อย่างไรเมื่อฝนซาคงเดินทางต่อกันได้ นางพยักหน้า ก่อนเอ่ยสั่งกับคนขับรถม้าว่า หากเส้นทางไม่ลำบากมาก เมื่อฝนซาแล้วให้รีบออกรถทันที ครับ เจี้ยนหยางยอมตรากตรำเดินทางไกลถึงเพียงนี้ ก็เพื่อบุตรชายของนาง ได้ร่วมเดินทางมากับนางนั้น ไม่ได้สิ่งใดกลับไปเลยสักนิด เจี้ยนหยางเอ่ยถามถึงสิ่งที่นางคาใจ หากพาอาจารย์หมอกลับไปได้สำเร็จ ข้าจะตอบแทนสหายของเจี้ยนเหวินผู้นี้เช่นไรดี ชิงฮวาชั่งใจนึกคิด เขาไม่ได้ต้องการสิ่งใด เพียงขอให้องค์ชายของตนปลอดภัย ชิงฮวาเพียงนึกถึงบุญคุณขององค์ชายเจี้ยนเหวินที่คอยช่วยเหลือ เมื่อผู้มีพระคุณของตนต้องการความช่วยเหลือ เขาย่อมช่วยอย่างไม่นึกลังเล ข้าเข้าใจท่านดี คุณชายเกาชุนเป็นบุตรชายของท่าน อีกทั้งเป็นญาติขององค์ชายเจี้ยนเหวิน แม้ว่าต้องเดินทางไปไกลมากกว่านี้ก็ไม่ลำบาก เจี้ยนหยางรู้สึกขอบคุณชิงฮวานัก ทว่าเขาอยากตอบแทนผู้ที่มีน้ำใจคนนี้ หากมีเรื่องใดให้ข้าช่วย ก็จงบอกกล่าวมาได้ ข้ายินดีไม่ว่าเรื่องใด โปรดจำไว้ หากท่านลำบากให้นึกถึงเมืองเจี้ยนนานเป็นสิ่งแรก ชิงฮวาเผยรอยยิ้มซาบซึ้งในน้ำใจของเจี้ยนหยาง ที่จวนนี้ช่างลึกลับ เหมาะแล้วที่เป็นจวนร้าง มิกล้ามีผู้ใดเข้าใกล้ เจี้ยนเหวินวางตำราบนชั้นเก็บไว้ที่เดิม ก่อนจะเดินไปนั่งบนเก้าอี้ เขามองสีหน้าของซือเฉิงที่เอาแต่ยืนนิ่ง คล้ายว่ากำลังกลัดกลุ้มใจ ผู้นำซือ เหตุใดจึงเงียบไปเล่า องค์ชายเจี้ยนเหวินจากเมืองเจี้ยนหนานมาหลายวันแล้ว ท่านอาหญิงของท่านคงเป็นห่วงมากไม่น้อย เหวินยกยิ้ม เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องใส่ใจ สำหรับข้าแล้ว การออกมานอกเมืองถือเป็นสิ่งที่ต้องทำ ว่าแต่ผู้นำซือ ท่านถามแต่เรื่องข้ากับท่านอา ใหญ่ไม่เอ่ยถึงขันทีของตนบ้างเล่า แน่ว่ามิใช่ไม่อยากเอ่ย แต่ในใจมันช่างทรมานนัก ได้แต่คะนึงหาอย่างไร้หนทาง หวังว่าอยู่ที่เมืองเจี้ยนหนาน ชิงฮวาจะอยู่อย่างปลอดภัยดี ไม่ต้องกังวลสิ่งใดอีก ที่ซือเฉิงเอ่ย ย่อมเป็นสิ่งที่ตนคิดไตร่ตรองมานาน ภายภาคหน้าไม่รู้สถานการณ์ในวัง ปล่อยชิงฮวาอยู่ที่อื่นอย่างไม่มีกำหนดกลับย่อมปลอดภัย ศึกครั้งนี้อันตรายยิ่ง ซือเฉิงกำลังประจันหน้ากับสิ่งชั่วร้าย ชะตาชีวิตมิอาจรู้ได้ สิ่งเดียวที่ทำให้ไม่ยอมถอดใจ คือชิงฮวาเพียงผู้เดียว รถม้ามุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หลังออกเดินทางต่อถึง3 วัน ก็พบกับตำบลเล็กๆ ทหารรับใช้ได้เอ่ยถามเส้นทางไปยังสุสานเพื่อขอพบกับอดีตหมอหลวงผู้นั้น อีก10 ลี้ขอรับนายหญิง รีบไปหน่อย เร็วเข้า เจียนหยางรู้สึกคลายกังวลได้เล็กน้อย ก่อนนี้นางร้อนใจระหว่างทาง เหตุฝนฟ้าไม่เป็นใจทำให้ต้องหยุดพักรถอยู่นาน บัดนี้จวนจะได้เจออดีตหมอหลวงผู้นั้น ไม่รอช้ารีบออกเดินทางกันต่อ แม้นใกล้ตะวันตกดินก็ตาม ท้องฟ้ามืดแล้ว แสงจันทร์สาดส่องเหนือยอดเขาตระหง่าน ท่ามกลางหุบเขานี้มีสุสานเก่าแก่ตั้งอยู่ ถึงแล้วที่อยู่ของอดีตหมอหลวง เจี้ยนหยางและชิงฮวาเดินไปหยุดอยู่ที่หน้าเรือนไม้หลังเก่า โดยมีทหารคอยติดตามถือโคมส่องนำทางทั้งคู่ มีผู้ใดอยู่หรือไม่ เจี้ยนหยางเอ่ยขึ้นเสียงดังไม่น้อย ทว่าไร้เสียงตอบกลับจากเจ้าของบ้าน ชิงฮวาปรายตามองไปรอบๆ ที่นี่ต้องมีคนอาศัยอยู่แน่ๆ บริเวณบ้านสะอาดสะอ้าน แม้นมีต้นไม้ล้อมรอบ กลับไม่ได้มีใบไม้เกลื่อนบนพื้นเลย ข้าจะเข้าไปเคาะประตู ชิงฮวาเอ่ยขึ้น ก่อนเดินไปที่ประตู เขาเคาะอยู่สองสามที ท่านหมอ ทางเรามีคนป่วยหนักอยากให้ท่านช่วยชีวิต ได้โปรดออกมาพบพวกเราด้วย ชิงฮวาเอ่ยขอร้องอยู่นาน อดีตหมอหลวงผู้นั้นจึงยอมเปิดประตูออกมาพบ คราแรกที่ได้พบ ชายแก่ผู้นี้ดูเหมือนชาวบ้านทั่วๆไป หากแต่ใบหน้านั้นดูเย็นชาไร้ความรู้สึกอยู่บ้าง สีหน้าของเจี้ยนหยางปรากฏความกังวลขึ้นอีกครา เมื่อได้เจรจากับหมอหลวงผู้นี้ที่มีนามว่าเป่าชิงเหริน เป่าชิงเหรินได้ปฏิเสธที่จะเดินทางไปรักษาบุตรชายของเจี้ยนหยาง เขาเอ่ยให้เหตุผลว่า ให้เดินทางไกลเป็นพันลี้จากสุสานที่ต้องคอยดูแล ย่อมไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ ท่านหมอ ได้โปรดเถิด ช่วยชีวิตลูกชายข้าด้วย เพียงท่านยอมกลับไปตรวจดูอาการของเกาชุน ผลจะเป็นเช่นไรข้าย่อมรับได้ ชิงฮวาเหลือบมองท่านหมอก่อนเอ่ยขึ้นว่า สุสานนี้แม้ท่านไม่ได้อยู่ดูแล ทว่าที่แห่งนี้เป็นสุสานเก่าแก่100 ปี มิค่อยมีผู้ใดขึ้นมากราบไหว้บรรพบุรุษกันนานมากแล้ว หากท่านไม่อยู่สักระยะ ก็ไม่มีผู้ใดมาตำหนิท่านได้หรอก เป่าชิงเหรินนั่งฟังสิ่งที่ชิงฮวาเอ่ยอย่างตั้งใจ ที่ชิงฮวากล่าวกับตนนั้นล้วนถูกต้อง ข้าขอเก็บไปคิดก่อนสักคืน หากพวกท่านไม่รีบ หากพวกท่านรีบ ไม่รอข้าก็จงกลับไปเสีย เป่าชิงเหรินเอ่ยออก เป่าชิงเหรินเอ่ยก่อนจะเดินหายเข้าไปในห้อง สองชั่วยามผ่านไป ทั้งเจี้ยนหยานและชิงฮวาได้รับการต้อนรับจากท่านหมอเป่าชิงเหรินผู้นี้ ด้วยการทานซาลาเปากับน้ำแกงที่ยังพอหลงเหลืออยู่ ทำให้อิ่มท้องกันในมื้อนี้ได้เป็นอย่างดี ข้าเห็นชาในกาหมดแล้ว จึงชงมาใหม่ ต้องขออภัย หากชิงฮวาถือวิสาสะเข้าห้องครัวท่านโดยพลการ ชิงฮวาเอ่ยขึ้น ก่อนจะวางชุดชงชาลงบนโต๊ะ ถ้วยชาถูกวางไว้ตรงหน้าของผู้อาวุโสกว่า เป่าชิงเหรินพยักหน้า เขาไม่ใช่เป็นคนคิดเล็กคิดน้อย ประสบการณ์มองคนก็นับว่าไม่พลาด หมอเป่าผู้นี้รับรู้ได้ถึงเจตนาของคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ หลายปีที่หนีมาเป็นคนดูแลสุสานบนเขานี้ ก็เพราะว่าเคยผ่านเรื่องทุกข์ใจให้ขบคิดไม่ตกอยู่หลายเรื่อง เพื่อหลบหลีกความวุ่นวายพวกนั้น จึงได้หลบมาอยู่บนสุสานของบรรพบุรุษนี้ พบท่านแล้ว ก็ทำให้นึกถึงคนผู้หนึ่ง เป่าชิงเหรินเอ่ยก่อน ยกถ้วยชาขึ้นมาดื่ม เมื่อรสสัมผัสของชาที่เปลี่ยนไป ทำให้คิ้วของชายแก่ขมวดเข้าหากันอย่างนึกสงสัย ชานี้ถูกเก็บไว้นาน ทำให้รสชาติเปลี่ยนซะแล้ว เดิมทีไม่มีแขกที่ใดแวะเวียนมา จึงมิได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้ เปาชิงเหรินเอ่ยขึ้น เมื่อนึกว่าชาที่บ้านตนนั้นเป็นชาเก่าไร้รสชาติ แต่หารู้ไม่ว่าชิงฮวาเป็นคนผสมสมุนไพรอย่างหนึ่งลงไป จึงทำให้รสชาติของชาเปลี่ยนจากเดิม ชานี้ใช้ได้ดี ชานี้ยังใช้ได้ดี เพียงแต่ข้าผสมซ่วงซูและกระดูกเสือที่อยู่ในครัวท่านลงไปด้วยเพียงเท่านั้น ทราบมาว่ามันช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย อีกทั้งยังรักษากระดูกได้ดี เมื่อได้ยินสิ่งที่ชิงฮวาเล่ามา หมอเป่าก็นิ่งไปชั่วขณะ เหมือนกันมากเสียจริง บุรุษท่านนี้ช่างคล้ายกับเขามากอยู่หลายส่วน เรื่องที่จะให้ข้าไปรักษาคนในเมืองของท่านมิใช่เพียงข้าห่วงสุสาน หลายปีมานี้ สายตาข้าฝ้าฟางลงมากนัก แม้จะจำวิธีรักษาคนได้ แต่หากอวัยวะสำคัญของข้านั้นเสื่อมลงทุกวันแล้ว เกรงว่าหากกลับไปพร้อมพวกท่าน อาจทำให้ผิดหวัง ชิงฮวาได้ยินเช่นนั้น ทำได้เพียงเก็บความตระหนกเอาไว้ มิได้แสดงท่าทีออกมา เจี้ยนหยางทราบเรื่องที่เป่าชิงเหรินดวงตาใกล้มืดบอด ยามนี้แม้จะมองเห็นเป็นเลือนลาง แต่นางจะทำเช่นไรได้ เมื่อหมอหลิวเจียยกย่องอาจารย์หมอยอดฝีมือท่านนี้ว่าเป็นหมอเทวดา ฝีมือเป็นถึงอดีตหมอหลวง คงต้องเสี่ยงดวงกันดูแล้ว ซือเฉิงวางจอกสุราบนโต๊ะ ก่อนผินหน้าไปมองที่ประตู นอกตำหนักบัดนี้ ได้ยินเสียงวุ่นวายได้ไม่นาน องค์หญิงเปาซื่อก็รีบร้อนเปิดประตูเข้ามาด้านใน พี่สาม ข้ามีเรื่องอยากจะสารภาพกับท่าน ได้โปรดท่านพี่อย่าเพิ่งโกรธข้าเลย ซือเฉิงจ้องท่าทางขององค์หญิงเปาซื่อด้วยแววตาประหลาดใจนัก เจ้ามีเรื่องจะสารภาพ เล่ามาสิองค์หญิง ว่าเจ้าไปเล่นซนทำของอะไรในวังเสียหายอีก องค์ชายซือเฉิงเอ่ยถามน้องสาวอย่างนึกสงสัย เสียงเล็กใสเอ่ยขึ้นอย่างสั่นเครือว่า เป็นข้าที่เผาโรงชาของชิงฮวา มิใช่มิใช่ มีสนมหยวนจินเซี่ยอีกคนที่สมรู้ร่วมคิดกับข้าด้วย พี่สามได้โปรดช่วยท่านพี่ลู่ของข้าด้วย เรื่องนี้ข้าผิดไปแล้วจริงๆ หากท่านพ่อทราบว่าข้าคือผู้ร้ายวางเพลิงโรงเก็บชา แน่ว่าท่านพ่อจะต้องใจอ่อนยอมปล่อยท่านพี่ลู่แน่ ได้ยินในสิ่งที่น้องสาวตนเล่า ซื่อเฉิงนั้นตกตะลึงอยู่ไม่น้อย ไม่คิดเลยว่าเด็กสาวอายุเท่านี้จักมีความคิดเลวร้ายได้ถึงเพียงนี้ เจ้ามิได้พูดปดหรอกใช่หรือไม่องค์หญิง มิกล้า ข้ามิกล้าเอ่ยปดมดเท็จแก่ท่าน พี่สาม ท่านกับท่านพี่ลู่ล้วนมีศักดิ์เป็นท่านอาของข้า ถึงข้าจะทำตัวดื้อ แต่ข้าก็มีเพียงท่านทั้งสองที่ยังรักข้า เอ็นดูข้าจริงๆ ได้โปรดช่วยข้าและท่านพี่ลู่เฟยด้วยเถอะ หยวนหลางรีบเดินเข้าเฝ้าองค์ชายชิวหลง ใบหน้าปรากฏความกดดันไม่น้อย องค์ชาย มีเรื่องด่วนพะยะค่ะ ชิวหลงโบกพัดด้ามจิ้วก่อนถอนใจ เขายกชาขึ้นจิบก่อนจะไล่นางกำนัลรับใช้ให้ออกไปก่อน องค์ชายซือเฉิงจับตัวผู้ร้ายในคดีลอบวางเพลิงโรงเก็บชาของชิงฮวาได้แล้วพะยะค่ะ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับข้าเช่นไร ใหญ่ข้าต้องรู้ ชิวหลงเอ่ยถามอย่างไม่สบอารมณ์นัก ได้ยินชื่อน้องชายร่วมสายเลือดผู้นี้ล้วนทำให้อารมณ์เสียอยู่เรื่อย ผู้ร้ายที่โดนจับได้คือองค์หญิงเปาซื่อนะพะยะค่ะหยวนหลางเอ่ยเสียงกังวลจิตใจว้าวุ่น เหตุเพราะว่าเป็นห่วงองค์หญิง สายตาตวัดมองอย่างแข็งกร้าว ชิวหลงเลือดขึ้นหน้าโดยพลัน เหตุใดเป็นลูกข้าที่ลอบวางเพลิงได้ เรื่องนี้เกี่ยวพันกับจิ้นอ๋องลู่เฟย องค์ชายซือเฉิงอยากให้ฝ่ายพระองค์ปล่อยตัวจิ้นอ๋องลู่เฟยนะพะยะค่ะ หากไม่ทำตามที่ยื่นข้อเสนอไป แน่ว่าเรื่องนี้คงไม่รอดพระกรรณของฝ่าบาทเป็นแน่ เรื่องนี้เป็นมาอย่างไร เจ้าจงไปตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด หยวนหลางกล่าวว่า กระหม่อมสอบถามได้ความว่าเป็นองค์หญิงที่รับสารภาพเองพะยะค่ะ ลูกข้าคนนี้หาเรื่องให้ข้าปวดหัวยิ่งนัก ชิวหลงสบถอย่างโมโห เขาโกรธเสียจนเส้นเลือดข้างขมับปูดโปน กว่าจะจับตัวลู่เฟยมาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เสียคนในไปมากไม่น้อย เขาไตร่ตรองอย่างว้าวุ่นสับสน หากปล่อยไว้ไม่สนใจข้อเสนอ องค์หญิงเปาซื่อต้องได้รับโทษไปตามกฎหมาย ไม่มีข้อยกเว้นแน่ องค์ชายได้โปรดช่วยองค์หญิงด้วยพะยะค่ะ ให้กระหม่อมทำสิ่งใด ทรงรับสั่ง แม้นต้องแลกด้วยเลือดด้วยชีวิต กระหม่อมก็ไม่กลัว ชิวหลงกลอกตามององครักษ์ของตน คำกล่าวของยวนลางช่างเอ่ยขัดใจเขายิ่งนัก เจ้าดูร้อนใจถึงเพียงนี้ กำลังคิดสิ่งใดอยู่หรือ เป่าซื่อเป็นลูกข้ากับซูเย่ เจ้าเป็นเพียงองครักษ์ยายต้องยอมทำเพื่อลูกข้า แม้แต่ชีวิตกลับไม่คิดเสียดาย องครักษ์หยวนหลางก้มหัว เขากลืนน้ำลายลงคอ ยากนักที่จะเอื้อนเอ่ยออกมาได้เต็มปาก ในใจร้อนดังไฟแผดเผา เรื่องในอดีตไม่ควรกล่าวขึ้นก็จริง ความจงรักภักดีต่อองค์ชายชิวหลงยังเปี่ยมล้น สิ่งที่องค์ชายชิวหลงถามตนนั้น คล้ายกับเป็นเครื่องเตือนใจให้รู้จักสำนึกตนว่าอยู่ในฐานะอะไร กระหม่อมมิบังอาจคิดล่วงเกินองค์ชายและสนมหลี่ซูเย่ แต่องค์หญิงเปาซื่อเป็นสายเลือดเดียวของกระหม่อม จึงอยากให้องค์ชายช่วยนางด้วยพะยะค่ะ ดวงตาของชิวหลงเบิกโพลง ชิวหลงหยิบถ้วยชาเขวี้ยงใส่องครักษ์ของตนอย่างนึกโทสะ บังอาจ หากยังอยากมีชีวิตรอด ก็อย่าได้เอ่ยขึ้นอีกแม้สักครึ่งคำ หยวนหลางทำได้เพียงก้มหัวกัดฟันกรอด มองเศษกระเบื้องที่แตกอยู่บนพื้น สองมือกำแน่น ยอมเงียบไปโดยไร้คำกล่าว เช้าวันรุ่ง ที่คุมขังจิ้นอ๋องลู่เฟย หวังกงกงเดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ ก่อนจะกางแผ่นราชโองการจากฝ่าบาทขึ้นมา เขานำคำตรัสของฝ่าบาทเอ่ยต่อหน้าจิ้นอ๋องลู่เฟยในคุกว่า จิ้นอ๋องลู่เฟยจงรับราชโองการ ไม่นานนี้จิ้นอ๋องลู่เฟยถูกจับคุมขังเป็นนักโทษต้องหา เป็นโจรปล้นชิงทรัพย์ชาวบ้านในแผ่นดินเมืองซานชี ระหว่างคุมขังจิ้นอ๋องลู่เฟยเพื่อสืบหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม บัดนี้หน่วยสืบสวนคดีได้พิสูจน์หลักฐานแล้ว อีกทั้งร่วมสืบพยาน ได้ความว่าจิ้นอ๋องลู่เฟยได้กระทำผิดปล้นชิงทรัพย์ผู้คนจริง จึงถูกลงโทษด้วยการปลดจากตำแหน่งแม่ทัพกองทหาร ยึดป้ายประจำตำแหน่ง ลดขั้นจิ้นอ๋องเป็นเพียงอ๋องลู่ ทำหน้าที่ว่าราชการ รักษาบ้านเมือง แม้จะกระทำผิดต่อกฎหมายทหาร แต่ยังทำความดี ช่วยเหลือเหล่าราษฎรผู้ยากไร้ ปราบคนชั่ว ช่วยคนดี จึงลดโทษเหลือกึ่งหนึ่ง ด้วยการแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลลิ่วปู้ อ๋องลู่รับราชโองการนี้หรือไม่ ลู่เฟยรีบนั่งคุกเข่าก่อนก้มหน้าลงจรดพื้น เขาเอ่ยขึ้นเสียงหนักแน่น กระหม่อมลู่เฟยรับราชโองการจากฮ่องเต้พะยะค่ะ หลังลู่เฟยได้รับการปล่อยตัว เรื่องนี้หากชิวหลงไม่ยอมเลิกลา บัดนี้ลู่เฟยคงไม่ได้ออกจากคุกโดยง่ายถึงเพียงนี้ นับว่าเป็นโชคดียิ่งนัก ที่มีบัญชีการค้าในมือซือเฉิงและเจี้ยนเหวินเป็นสิ่งที่สำคัญ ช่วยให้ลู่เฟยพ้นโทษในครั้งนี้ แม้ลู่เฟยไม่ได้รับตำแหน่งใหญ่โต เช่นแม่ทัพผู้คุมทหารหลายแสนนายเช่นเดิม ทว่ายามนี้ตำแหน่งเขานั้นก็ไม่ได้น้อยหน้าผู้ใด ยามนี้ไม่ได้เป็นจิ้นอ๋องผู้ควบคุมทหารออกศึกแล้ว กลับเป็นผู้คุมทั้งหกกรม เป็นตำแหน่งราชการชั้นสูง ฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งลู่เฟยเช่นนี้ นับว่าเป็นสัญญาณที่ดี บ่งบอกชัดแจ้งว่าฮ่องเต้ทรงวางพระทัยเชื่อใจลู่เฟยมากไม่น้อย เจ้าออกมาครานี้ นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนัก มาข้าดื่มร่วมยินดีให้เจ้าหมดจอก เจี้ยนเหวินเอ่ยขึ้น ขณะนั่งดื่มสุราร่วมกับลู่เฟยและองค์ชายซือเฉิงในจวน ทั้งสามคนร่วมวงกันร่ำสุรา เป็นการปลอบประโลมใจให้กับลู่เฟยได้อย่างดี ซือเฉิงเอ่ยว่า มิคิดเลยว่าองค์หญิงเปาซื่อจักรักท่านอาของนางมากถึงเพียงนี้ ยอมรับผิดเพื่อช่วยท่านพี่สอง นับว่าจิตใจกล้าหาญนัก ลู่เฟยคิ้วขมวดมุ่น เป็นนางจริงๆด้วย ก่อนหน้าข้าได้สืบหาผู้ร้ายที่ลอบวางเพลิงโรงเก็บชา พอได้เบาะแสมาบ้าง คราแรกคิดว่าคงเป็นเหตุบังเอิญ ข้ายังไม่กล้าสืบเสาะให้ละเอียดนัก เกรงว่าจะแหวกหญ้าให้งูตื่น กระทั่งโดนจับตัวได้ก่อน จึงหยุดสืบเรื่องนี้ไป ซือเฉิงเข้าใจดี เปาซื่อยังเด็กนัก อายุนางเพียง16แม้นจะถูกลงโทษคงไม่ถึงต้องประหาร คงไม่ถึง แม้นจะถูกลงโทษคงไม่ถึงต้องประหารหรือถูกขังลืมไปจนแก่เฒ่า แต่สนมหยวนจินเซี่ยที่เป็นผู้ร่วมแผนการในครั้งนี้คงโดนโทษหนักไม่น้อย เจี้ยนเหวินเอ่ยขึ้น ธุระข้าได้สะสางจนแล้วเสร็จ วันพรุ่งคงถึงเวลาที่ต้องจากลา ซือเฉิงพลันผินหน้าไปมององค์ชายเจี้ยนเหวิน ท่านจะกลับเมืองเจี้ยนหนานแล้วงั้นหรือ เจี้ยนเหวินพยักหน้า เขาปลายตามองซือเฉิง ใช่แล้วใช่แล้ว ท่านก็ไปกับข้าด้วยสิ ไปรับสหายท่านกลับมายังไงกันเล่า ได้ยินเช่นนั้น ซือเฉิงกลับนิ่งไม่เอ่ยคำใด ไปรับชิงฮวายามนี้ไม่ได้ แม้นท่านพี่ลู่เฟยจะถูกปล่อยตัวแล้ว มีเรื่องราวอีกตั้งมากที่ยังไม่ถูกสะสาง ให้ชิงฮวาอยู่ที่เมืองเจี้ยนหนานไปก่อนย่อมปลอดภัย ลู่เฟยเอ่ย เมื่อเห็นท่าทีเป็นกังวลของน้องชาย หากเจ้าเป็นห่วงก็กลับไปเยี่ยมเสีย มัวแต่นั่งทำหน้ากลัดกลุ้มเช่นนี้ ข้าเห็นแล้วก็อดปวดใจไม่ได้ คำศัพท์ท้ายบท ลิ่วปู้ ประกอบด้วยส่วนราชการระดับกรมทั้งสิ้น6กรม ประกอบด้วย กรมคลัง กลาโหม พลเรือน โยธาธิการ กรมอาญา และกรมพิธีการ